ที่ชวนคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของสถานที่หรือว่า location นะคะที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นั่นก็คือ Jurassic World สี่ นะคะที่ทีมงานเนี่ยเลือกสถานที่ในการถ่ายทำในสองจังหวัดของไทยทางภาคใต้ก็คือจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่หนึ่งในนั้นที่ทีมงานเลือกที่น้ำตกห้วยโต้ว่าแต่จะสวยงามขนาดไหนต้องไปชมให้ถึงที่ค่ะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชมนี่คือความสวยงามของน้ำตกห้วยโต้ค่ะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นะคะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานค่ะมีต้นกำเนิดนะคะมาจากเทือกเขาพนมเบญจาแล้วก็มีด้วยกันห้าชั้นนะคะก็คือวังสามหาบวังจงลอยวังดอยปรงวังเทวดาแล้วก็วังโตนพริ้ว น้ำตกห้วยโต้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีค่ะแล้วก็ไหลค่อนข้างแรงในช่วงหน้าฝนนะคะโดยเฉพาะบริเวณหน้าผาค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะสามารถชมวิวน้ำตกได้จากแอ่งน้ำตกชั้นที่หนึ่งที่จะมองเห็นสายน้ำไหลลงมาตามหน้าผาเป็นชั้นเป็นชั้นต่อเนื่องกันข้างล่างก็เป็นแอ่งน้ำกว้างสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะส่วนผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยก็สามารถขึ้นไปยังน้ำตกชั้นอื่นๆได้ด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายนะคะเพราะว่ารถยนต์เนี่ยสามารถเข้าถึงตัวน้ำตกได้เลยค่ะแล้วก็เดินเท้าจากลานจอดรถเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะก็จะเจอกับน้ำตกห้วยโต้แล้ว น้ำตกห้วยโต้ยังได้เป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ Jurassic World ภาคสี่ด้วยนะคะในช่วงกลางเดือนนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราก็ได้รับข้อมูลมาจากนายเขมชาติช่วยเมืองนะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่บอกว่าได้รับคำสั่งจากอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้เป็นผู้แทนในการกำกับดูแลการถ่ายทำให้เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดอย่างเคร่งครัดต้องไม่กระทบและเกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องไม่มีการปิดกั้นพื้นที่การถ่ายทำต้องควบคุมเรื่องเสียงอุปกรณ์และเทคนิคต่างๆและไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือไปรบกวนสัตว์ป่าในพื้นที่ด้วยค่ะ ตลอดจนห้ามเปลี่ยนแปลงพื้นที่ถ่ายทำหรือขุดเจาะทำให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมสภาพของสิ่งแวดล้อมและต้องไม่รบกวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติด้วยนะคะและนี่ก็คือกฎกติกานะคะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่ได้แจ้งไว้นะคะสำหรับการใช้สถานที่ในบ้านเราถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ Jurassic World ภาคสี่นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ